สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ชั่วโมงของรายวิชาดนตรีสากลนะครับ วันนี้ พวกเราจะมา เล่นเพลง Do to Sol กันนะครับผม ไหนมีใครโหลดแอป Perfect Piano มาหรือยัง ครูให้โหลดแอป Perfect Piano จำได้ไหมครับ โหลดมากันหรือยัง ต้องโหลดมานะครับ เพราะว่า ในชั่วโมงนี้ครูจะพาเรา เล่นเปียโนในแอปนะครับผม ทีนี้พอเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเนี่ย ให้เราคลิกเข้าไปนะครับที่แอปพลิเคชัน พอเราคลิกเข้าไปมันจะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้ให้เราเลือกนะครับ พอมันขึ้นมาให้เราเลือกกดเข้าไปที่คำว่าคีย์บอร์ดนะครับผม พอเรากดไปแล้ว มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ หน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกับลิ่มนิ้วคีย์บอร์ด ของครูนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กด กันในนั้นแหละ นะ ทีนี้เรามาดูบทเพลงกันก่อนที่เราจะเล่น บทเพลงชื่อว่า Do to Sol เดี๋ยวครูจะเปิดให้พวกเราฟังก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเล่นกันนะ โอเค พร้อมนะครับ 3 4 โอเค จบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมากดกัน โดยที่ครูเนี่ย จะ เล่นให้พวกเราดูก่อนนะครับผม จะเล่นให้พวกเราดูก่อน สักครู่นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนความจำกัน นะครับ ว่านิ้วไหนกด โน้ตตัวอะไรบ้าง เริ่มจากนิ้วแรกเลย นิ้วโป้ง นะครับ นิ้วโป้งข้างขวานะ ข้างขวา มือข้างขวานะ นิ้วโป้งกดตัว โด นะครับ นิ้วชี้ตัว เร ต่อมานิ้วกลางตัว มี นิ้วนางตัวฟา นิ้วก้อยตัวโซ นะครับผมทีนี้เดี๋ยวครูจะกดให้พวกเราดูก่อนนะครับ พร้อมนะ 1 2 3 4โอเคโอ้ต้องขอโทษด้วยครูลืมลดเสียง <laughs> เอาใหม่นะครับเอาใหม่ 1 2 3 4 ทีนี้ เดี๋ยว ครูจะเล่นให้พวกเราฟังอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งแล้วเรา มา เล่นพร้อมกันนะครับผม 1 2 3 4โอเคทีนี้ก็จบไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันนะครับ พร้อมนะ 1 2 3 4 ทีนี้เดี๋ยวลองเล่นพร้อมกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ พร้อมนะพร้อมนะครับพร้อมนะทุกคน โอเค เดี๋ยวครูจะนับ1 ถึง 4นะ 1 2 3 4ป้าย ตัวต่อไป โอเคครับ ทีนี้เนี่ยครูอยากให้พวกเรา ฝึกซ้อมเพลงนี้นะครับ ฝึกซ้อม จนพวกเราเกิดความชำนาญนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝึกซ้อมนะครับผม เพลงนี้ ถ้าพวกเราคล่องแล้วชำนาญแล้วเนี่ย เดี๋ยวครูจะพา ไปเล่นเพลงถัดไปนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ